วันนี้เราอยู่กับน้ำยา Salt Nicotine จากอเมริกานะครับกับเจ้า Yami Salt กลิ่นทารุโต้นั่นเองนะครับหรือว่ากลิ่นทาร์ตไข่เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็น่าใช้หรือเปล่าไปดูกัน ตัวแพ็กเกจเนี่ยลักษณะเนี่ยจะมาในธีมแบบ street art สวยๆเลยนะครับซึ่งหลายคนที่เคยใช้กับพวกน้ำยา freebase เนี่ยจะคุ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้มาในรูปแบบของ Salt Nicotine แล้วนะครับด้านหน้าจะเขียนว่า Yami Salt นะครับด้านล่างจะเป็นกลิ่นทารูโต้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะจะมีประมาณสักสามกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นยูสุแล้วก็เป็นกลิ่นเอ่อทีโออันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตัวนี้มากับปริมาณนิโคติน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้า มิลลิกรัม นั่นเองด้านข้างฝั่งนี้ สามสิบ มิลลิลิตร นะตัวขวดเนี่ยสวยมากเลยผมรู้สึกว่ามันแบบ ดู art art เท่ๆดีนะครับด้านล่างคำเตือนแล้วก็ถัดมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นคำเตือนทั้งหมดเลยแต่เราโฟกัสแค่จุดนี้พอนะครับ not for sub ohm นะครับ salt nicotine ไม่ควรใช้กับ sub ohm อะตอมหยดสูบโดยเด็ดขาดนะครับหรือว่าพวก Mod pod หรือ Pod system เนี่ยไม่ควรใช้ต่ำกว่า ศูนย์จุดหก นะอันนี้เราเตือนละกันนะใช้ ศูนย์จุดหก ขึ้นไปเนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็สำหรับใครที่ใช้น้ำยาเมกาคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ Chubby Gorilla นะครับขวดดีทนทานแล้วก็บีบง่ายโอเคไปดูความหนืดของน้ำยาแล้วก็ผมอยากดมกลิ่นชัดๆว่ากลิ่นมันจะเหมือนทาร์ตไข่ เค เอฟ ซี หรือเปล่านะ <laughs> สีน้ำยาจะออกไปทางเหลืองๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้มมากอันนี้ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นกลิ่นเนี่ยจากความรู้สึกนะมันหอมๆออกครีมครีมไม่ได้ออกแบบทาร์ตไข่แบบชัดๆขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกลิ่นแล้วก็รสชาติของเจ้า Yami Salt ตัวนี้ดูนะครับซึ่ง Pod System เนี่ยเราใช้เป็นเจ้า Aegis Nano นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าการรีดกลิ่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเราใส่เป็นคอย ศูนย์จุดหก นะโอเคนี่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่ให้อีกทีหนึ่งนะครับให้ดูว่าแบบเอ้ยพี่จกตาเปล่าวะใส่น้ำยามั่วๆเปล่าวะที่ต้องใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราป้องกันไม่ให้สำลีมันไหม้นะครับทำให้สำลีมันชุ่มน้ำยาก่อนเพื่อเป็นการถนอมคอยนะครับโอเคเรามาลองกันนะครับกำลังไฟเนี่ยผมปรับอยู่ที่ยี่สิบวัตต์นะครับ อืมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดรูลมโฟลมให้หมดเลยนะครับ อืมกลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเลยคือมันออกครีมครีมครับทุกคนมันไม่ได้ออกแบบแนวเหมือนแบบทาร์ตไข่อะไรเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่า top note มันเนี่ยเราสูบเข้าไปในกลิ่นมันจะแบบเหมือนเหมือนครีมครีม feel คล้ายๆเราดูดเอ่อวัตสันอะไรพวกเนี้ยนะครับความแน่นก็จะประมาณนั้นเลยนะ อืมแต่หอมนะตัวนี้กลิ่นหอมมาก คือมันมีน้ำยาอเมริกาหลายๆตัวที่ผมเคยลองเนี่ย คือกลิ่นคนสูบอะหอม แต่ว่าคนที่ดมกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ผมว่ามันหอมทั้งคนดมแล้วก็คนสูบเลยนะครับ ความหวานเนี่ยไม่ได้หวานมากนะครับ เน้นไปทางกลิ่นซะมากกว่า โดยรวมถือว่าโอเคครับ ใครที่ใช้งานสายขนมมาเนี่ยน่าจะชอบนะครับ สายขนมเมกาเนี่ยจากความรู้สึกผมนะ ถ้าให้แบบชัดๆของเขาคือรสชาติมันจะไม่หวานนะครับ คือสูบไปแล้วมันจะไม่เลี่ยนนะครับ เขาจะเน้นไปทางกลิ่นซะมากกว่า ซึ่งตัวนี้กลิ่นทำมาได้ค่อนข้างดีเลย ถือว่าโอเค สายขนมน่าจะชอบตัวนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ลองเจ้ายามี่ซอลนะครับ กลิ่นทาร์ตไข่ตัวนี้ไป ความรู้สึกผมเลยตัวนี้แน่นนิโคตินเนี่ยแน่นแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะสูบแบบว่าไม่ต้องเยอะนะครับ สูบน้อยๆ ตัวนี้เนี่ยสามสิบห้า มิลลิกรัม เนี่ยผมว่าแน่นเกือบเกือบห้าสิบ มิลลิกรัม เลยนะ ความแน่นเนี่ยถือว่าแน่นมากนะครับ บาดคอไหมหรออืมแทงคอนิดๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับบาดคอ แต่ว่าผมใช้เป็นคอย ศูนย์จุดหก ด้วยนะ มันอาจจะแบบแทงคอนิดนึงนะครับ แต่ใครเอาไปเล่นก็อาจจะใช้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยน่าจะโอเค เรื่องของกลิ่นนี่คือแบบไม่ต้องพูดเยอะเลยผ่านแน่นอนนะครับ กลิ่นหอมชัดกลิ่นออกครีมครีมนะครับ มีความแบบทาร์ตไข่นิดนึงอ่ะถ้าเรานึกถึงนะ ถ้าสูบแล้วนึกถึงก็อาจจะได้กลิ่น แต่ว่าถ้าไม่ได้นึกถึงทาร์ตไข่มันก็คือกลิ่นครีมนั่นเองนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะชอบตัวนี้นะครับ สายขนมไม่ควรพลาดเลย แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายขนมแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำยาสายขนมให้เพื่อนๆ หรือว่าเคยลองตัวนี้แล้วกลิ่นอื่นแล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยามี่ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นนี้หรือกลิ่นอื่นนะครับ เข้ามาถามเราได้ที่ ไลน์ แอด แอท เก้าสิบเก้า Vapor วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปแล้ว บ๊ายบาย